ชื่อมันนี่นะครับอายุยี่สิบห้าสารภาพโสดน้องชื่ออะไรครับ
โรนี่
โรนี่ชื่อจริงว่าอะไรครับ
สุริพัฒน์ศรีเชียน
ผม ผมชื่อพีรพลลิ้วแก้วครับ บ้านอยู่มุกดาหาร หน้าตาผมไม่หล่อนะครับ เออ โรนี่ครับผมมีพี่เมียทำหน่อย โรนี่ โรนี่รักพ่อกับแม่ไหมครับ
รัก
รักตามไหมครับ
รัก
รักพี่ซีมนี่ไหม
รัก
รักมากไหมครับ
มาก
รักพี่ซีเท่ารัก มากไหมครับ
มาก
พี่ซีรักพี่ซีเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
รักพี่ซีมากเท่าฟ้าไหมครับ
เราต้องกันเลย
รักพี่ซีเท่าฟ้าไหมครับ
รัก
รักนี่เท่าฟ้าไหม
รัก
รักนี่ไหม
รัก
รักรักแม่ขวัญไหม
รัก
รักยายปู่ไหม
รัก
รักมากไหมครับ
มาก
คิดถึงไหมคิดถึงพี่ซีไหม
คิดถึง
มากไหม
มาก
มองหน้าเร็วมองหน้ายิ้มนะทำหน้าหวานๆหน่อยเร็ว รักพี่ซีที่ในโลกไหม
รัก
ทำหน้าดีๆใส่ดีๆกำลังจะได้แล้ว วันนี้วันวันนี้โรนี่จะได้เล่นโทรศัพท์ไหมครับ
ไม่รู้
ดูทำหน้าน่ารักว่ะ ขอจบการอัดวิดีโอแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมกดวิดีโออีกรอบนึงนะครับสวัสดีครับ